เนี่ยครับก่ออยู่เนี่ยครับ อยู่กับต้นปาล์มครับ แม่เสียดายรังไม่ใหญ่ ต้องมาลุ้นน้ำหวานกันครับว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่าครับ น่าจะพอได้อยู่นะ นี่ครับซูมให้ดูกันใกล้ๆครับ โอ้น้ำหวานนี่ สีอลังช่างเลยครับน้ำหวานสวยครับ เนี่ยครับ ส่วนรังนี่เก๋ครับ เดี๋ยวผมจะไปปิ้งกินครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ สักครู่เด้อครับ หาที่ตั้งกล้องก่อนครับเดี๋ยวสักครู่ครับ มาเจอตัวผึ้งกินน้ำครับท่านผู้ชม มิ้มเพียบเลยครับทั้งมิ้มทั้งผึ้ง แต่ต้องดูครับว่าจะบินไปทางไหน จะอยู่ดูยากสักหน่อยครับไปแล้วครับ โอ้ ไม่ขึ้นหายแวบๆไปทางนี้ไม่รู้ มันดูยากครับมันอยู่ผมอยู่ที่ต่ำมากเลยครับเนี่ยครับเป็นบ่อลูกรัง สูงลึกครับ ขึ้นหายไปเนี่ยแต่ไม่รู้จะไปไหนครับเนี่ยครับไปตรงมือผมชี้เลยครับ ไปแล้วครับ โอ้ เอ๊ะทำไมขึ้นแล้วเลี้ยวครับขึ้นแล้วเลี้ยวขึ้นแล้วเลี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดักดูข้างบนนู่นก่อนแล้วครับ ตัวเยอะเลยครับตัวผึ้ง ทั้งผึ้งทั้งมิ้มเลยครับเนี่ยมีหลายตัวเลยครับบินเต็มเลยครับ อ่าเอาละมาเจอตัวละ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าจะเจอรังหรือเปล่า จะอยู่ในป่าปาล์มที่เดิมหรือเปล่าไม่รู้ ที่ผมเคยได้ ตัวมิ้มก็พอมิ้มผึ้งก็พอผึ้งให้เต็มหมด ทางด้านนี้ก็ตัวเยอะเลยครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดักดูข้างบนครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวดูก่อน โอ้ มันลึกครับมันมองได้ไม่สุดสายตา ไปอีกแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวต้องขึ้นไปดักดูข้างบนแล้วล่ะครับ ไปไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะได้ตาม มันเป็นบ่อลูกรังลึกๆนี่ครับน้ำอยู่ข้างล่างนู้นน้ำก็จะแห้งบ้างแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วหนึ่งตัว หมุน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  ไปดักดูข้างบนดีกว่าครับเดี๋ยวจะได้ตามกัน ขึ้นมาข้างบนแล้วพี่น้อง ตัวกินอยู่ข้างล่างนู้น เดี๋ยวต้องคอยดูครับว่าจะบินไปทางไหน มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วครับมาแล้ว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  ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ไปนู่นครับโด่งไปนู่น โอ้ยโด่งไปป่าปาล์มครับที่เดิมผมที่ผมเคยได้ครับ เมื่อปีที่แล้วจะอยู่คอนเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใส่ต้องไปเหนื่อยในป่าปาล์มโอ้โหเป็นแถวเลย เดี๋ยวไปดักดูทางนี้ดีกว่า เหมือนตัวมันจะขึ้นมาเยอะอยู่ เดี๋ยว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  ไปนู่นนะครับป่าปาล์มนะครับที่ผมเคยได้ครับ กล้องมันจะร้อนครับแดดร้อนมากเลยตอนนี้ ประมาณใกล้ๆเที่ยง เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวไปลุ้นในป่าปาล์มกันครับ เดินเข้ามาก็เจอเลยครับพี่น้อง ยังไม่ได้หาเลยครับ รังไม่ใหญ่ รังเล็กครับ โอ้นู่นครับเกาะเดี๋ยวเดี๋ยว รังไม่ค่อยใหญ่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูอีกมุม ทางนี้กันดีกว่า เนี่ยครับ โอ้น่าจะรังใหญ่ๆให้สักหน่อยก็ไม่ได้รังเล็กครับ เนี่ยครับเกาะอยู่เนี่ยครับ อยู่กับต้นปาล์มครับ แม่เสียดายรังไม่ใหญ่ ต้องมาลุ้นน้ำหวานกันครับว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่าครับ น่าจะพอได้อยู่นะ นี่ครับซูมให้ดูกันใกล้ๆครับ ไปเดี๋ยวจัดการครับสักครู่ครับ จุดครบเรียบร้อยพร้อมลุยครับไปครับ ลองไปลุ้นกัน จะมีอะไรหรือเปล่า ลุ้นลุ้นลุ้น จุ๊บ โดนควันแล้ว โอ้น้ำหวานน่าจะดีอยู่พี่น้อง โอ้แก่แล้วมั้งครับโอ้โหน้ำหวานได้อยู่ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เนี่ยครับแก่อยู่ เดี๋ยวสักครู่เด้อ สักครู่สักครู่หาที่เหมาะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลังไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับหลังเล็ก เสียท่าเลย แต่ก็ยังดีครับดีกว่าไม่เจอครับ โอ้น้ำหวานนี่ สีอลังช่างเลยครับน้ำหวานสวยครับ เนี่ยครับ ส่วนลังนี่เก๋ครับ เดี๋ยวผมจะไปปิ้งกินครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ สักครู่เด้อครับ หาที่ตั้งกล้องก่อนครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสโลว์กันครับสักครู่ครับ ผมไม่ได้เอาถังเข้ามา โอ้ไม่เป็นไรครับ แค่ตักเข้ามา นี่ ก็ไม่ได้เอาเข้ามา ไฟไหม้ เราขออนุญาตปาดรังก่อนครับ ขอปาดหลังก่อน นี่อันนี้ต่อยครับเลยต้องดึงหมวกลงครับพี่น้องครับถ้าไม่ดึงหมวกลงนี่เดี๋ยวล่อเบ้าตา <laughs> ลำบากครับ โดนมิ้มซัดอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับเบ้าตาครับถ้าโดนผึ้งอีกก็โอ้ แย่เลยละครับ โดนมิ้มต่อยเบ้าตาทุกวัน เลยไม่อยากโดนผึ้งต่อยต้องเอาผ้าปิดลงครับ มีแต่รังเล็กๆครับรังใหญ่ไม่ค่อยมีครับ หายากถ้าเจอนี่ก็เจอแต่รังเล็กๆครับรังใหญ่นิดโอ้โห ไม่ค่อยมีครับเขตบ้านผม แต่ต้องรีบพัดตัวมันเข้าเลย พอได้กินอยู่ครับ เนี่ยครับประมาณสักครึ่งโลครับพอได้กินอยู่ ไปเดี๋ยวออกกันดีกว่าครับ อพอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวออกกันดีกว่าครับอยู่นานไม่ได้ครับเดี๋ยวตาบวมครับ <laughs> ปกติก็โดนมิมล่อตาอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะโดนผึ้งเล่นงานอีกปะเดี๋ยวไปหาที่ใหม่กันต่อครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ